แนวนี้แหละกันกูเอาให้กินน่ะแนวนี้แหละ
ย่างให้มันย่อย <laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยสุมงสุบอน สบายดียามแรงๆพี่น้องเนาะ
แต่ปลาเข้ามันตัวหนึ่งนั่นแหละโดดไปโดดมาบ่ได้
สายน้องคนนะ เออเธอ สบายดียามแรงเด้อพี่น้องเอ้ยพอๆกันกับสอง พ่อน้องมินิคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
โตโน่กับอันนั้น
น้ำใส่ได้ลูกน้ำ
มันก็ข้านมือ
ย่างตีนไก่จ้า
ย่างตีนไก่
ตีนไก่นะทงละเป็นหมื่น
หือ
ทงบักใหญ่เลยเนาะ
ทงละหมื่นเลย
เออจำ
ปาดเถอะ ตีนใหญ่อีหลีเนาะเนาะ
สามแล้ว
อืม
นี่สามที่สาม
ใช้ตีนไก่สุกนะซะ
เออบ่มี
เอามาซีมนะกว่า
คันย่างอยู่บนไหนแห่งกะบ่เห็น ฮอดบ่สุกซ้ำคันย่างอยู่หั่นนะ
บ่มีโอกาสสุกเลย
เอามาเฮ้ย เอามาเฮ้ย
มันหักจะเกินไปหั่นเนาะ
บ่มีตีนไก่สุกพี่น้องเอ้ย
เตามาพี่จ้า
ปาดโถ เจ๊ทรายได้อีหยังเด้นะ
พี่เฮ้ย ตำบักหุ่งมาพี่
มีกระลอกกระแลก ปาดพี่น้องเอ้ย
ใส่ร้อยไว้ใส่ลูก
โอเค ถูกต้องแล้วมึง ทำถูกแล้ว เอาข้าวปุ้นมาค่ะ
พอแล้ว ใส่ทุกอย่างแล้ว
ฝีมือเจ๊ทรายพี่น้องเอ้ย สิปากล้องโดดไปใส่แล้วนะเนี่ย นี่ วางเว้นน่ะก็ไปตูดลุงจอย
แม่จะไปลึกเขา
ฮะ ไว้เนาะ
ทีมงานโทรเอา
บ่ลึงก็เฮ็ดลึงเอานี่แหล้วมือกิน
เออ เออ อย่าพา เฮ้ย เฮ้ย
พี่น้องเอาน้ำแข็งมาอีกเนี่ย ถุงหนึ่งเร็ว
บ่ลึงก็ลึงเอานี่แหล้ว ทีมงานมา มาเด้อว่าซั่นโย พอจากปลาอันคุอาหารแล่นพู้นแหละ
เอาไปขายเขา
ลุงแท็กก็แซดนำ ลุงแหล่ก็โทรนำ เจ้าแคทก็โทรนำ ห่วยวะ ทีมงานอยากให้กินอีหลีเด้นี่ จวดไปคราวเดียว น้ำต้มเพิ่นชุดหนึ่งกินก็บ่เบิด
พอไก่หายมากกว่า
เออ
ๆ นี่เป็นสกปรกค่ะ
<laughs> โอ้
เอาลอง
ปลาเถอะสายจวดแท้นี่ เป็นลึกพี่น้องเอ้ย ย่างปลาพี่น้องนะ ย่างปลา
มาเด้อพี่น้องป้องปายพี่น้อง
ต้มหอย
โอ้ย สบายดีพี่น้อง โอ้ย
ต้มหอยตำบักหุ่ง แซ่บแน่นอนพี่น้องเนาะ มากินนำกันพี่น้องเอ้ย น้องมอสจะไปกรุงเทพฯมื้ออื่นบ่ ฮะ มื้อฮือ น้องมอสสิไปกรุงเทพฯมื้อฮือพี่น้องเอ้ย ล่าสุดน้องมอดสิไปกรุงเทพแล้ว
ว่าประดำไปได้กิน
สบายดี แม่เอาออกมากิน
ปาดเถอะ ไปเนาะเนาะ
กินอยู่ศาสตร์
สุดแซวแซวพี่น้องเอ้ย
คอยเอาสาดก็ได้ดิ
ลุง
เด้อหาว่าภาษาลาว
คนไทยเพิ่นบ่เข้าใจได้ เนาะ ไม่เข้าใจเลยไปเขาแล้วป่ะ เขาแล้ว
น้ำสิเอาบ่ตีนไก่นี่ลูกอ่ะ น้ำใบมันเลยอย่าไปใบ
สบายดีสบายดี แซ่บรถ มื้อแลงไอ้ก่อนบ่ไปว่าไอ้ก่อนบ่ไปเล่น หน้าเวทีบ่
ตอนเจ้าตาที่แม่
เคยได้ขี่สไลเดอร์อยู่บ่สาวเวนนี่
บ่มีลุง
เออบ่มีบ่
เขาจะเขาไปงานแบบวงพนังเนาะ
แม่นงานเทศกาล
มันมีแต่รถซิ่ง
เออ
รถซิ่งแบบนี้อยู่
แม่
แสดงว่าทีมสไลเดอร์ไปทางอื่น
ไปหมองมันหลายงานเนาะหมองมันหลายมื้อ
แม่น
แม่เอา แม่ไก่ตอนบางทีนะอยู่ในสายตัวให้เจ้าไว้นะแม่
โอ้พี่น้องเอ้ย ไปสาย
นี่ซ้ำคำนี่มาเบิ่งซ้ำคำนี่มา เออเขาอยากได้ไก่นะเดี๋ยวสารเอาไว้แค่
หมายดำ หมายดำ
งานว่าหมด
เอาเพิ่นแซ่บแซ่บ น้ำมันมาแซ่บนะ
เออ
คือสีปตำคะเนี่ยนะ
เออเอาให้เขารถ
น้ำมะพร้าวยัง
แต่จักบาทอ่อนเมื่อกี้นี่นะ
โอ้แสบตา
โอ้ย น้ำมะพร้าวแบบไหนวะ เฮ้ย น้ำมะพร้าวยัง
เออพอดีอะมามามา
พอดีพอดี
พอดีเลยฮะนะ เอา
พอดี
กระน้ำแข็งกับซ้อมทงน้ำข้าว อันนึง
ถือไว้อะไรจะให้เขา
มาเฮ้ยเอ็งสิยากดอกอันนี้
ไม่หยังบาดนี่
โทรศัพท์น้อง
ญาติกันเลย
น้องก่อยนี่แหละเอามาเบิ่งนี่ มาให้จะลึกกัน
อ้าว
นี่อ่ะ
เข้ามานะแม่ปะ ม่วนบ่ป้าไปสวนน้ำมื้อน่ะ
บ่ได้ไปป้าบ่ได้ไป
เอ้าคือว่าจะไปกับโมมี่
จะเหม็นเหตุเนาะเฮ้ย
เออ
กลัวน้ำปาบปาบกับบ่ได้ทัน
นี่นี่นี่ อย่าอย่าได้
เอาไปพี่จิ้มบัว เอาไอ้แพทมาเลย
เอ้าไอแพทมาบาดนี้เอ้าเซ็ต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  มังงอนเป็นคนนั้น ยากพี่น้องเอ้ย
เอาแม่เอาไป
เดี๋ยวลง
ปลาตัวมันคือ VIP แต่เบียร์
<laughs> VIP ขนาดไหนน้องเวียน ธรรมดาได นี่นั่งกินนำหัวหน้าแบบโกเก้เลย แขก VIP เฮ้ย ไม่ธรรมดานะน้องเวียเนี่ย เอาซุมแซวแมวโพงยามค่ำพี่น้องเอ้ย
แซนดี้มาเด้อ แซนดี้ มาเด้อ
มาอีกแน่อันนึง ให้มันสุกนะ โอ้ บิดก่อน
บ่ได้ 10,000
อย่าปากแล้วกว่า โอ้ย
สติ้งน่ะได้ 10,000 บ่เอาหยังไป บ่ได้เอาหยังไป หมอสิไปขายกับหมากหุ่ง
แฮะ โทรศัพท์ทำดิ
มีแต่ผู้ขายเนาะ โอ้ย ก่อน ก่อน ลบนะ ได้ปะ
เอ้ย ปื้อ ปื้อเองดู
พื้นนั่นได้ก่อนเดี๋ยวนี้
อยากได้เงินตะปูอะไรเนี่ย
โอ้ย สาดก็คือเป็นตะแพงแท้เด้เนี่ย เบิดเท่านี้บ่ปะ สามพับนี่นะ โอ้กู
สาดเบิ่งหมอลำเรื่อง
นั่งได้ผู้เดียว แล้วก็นอนก็นอนได้ผู้เดียว นั่งได้อยู่สาม
เอาเลย มาเอาจานไปใส่ให้เขา เอาผัก เอากระปุก
หยังเนี่ย
ผักเอาไปให้เขา
บ่
เฮาว่ากินโลด บ่อยากไหมเฮาว่า
กิน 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 แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
เอามา 40 บาท
ได้ทิปพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่
ทิปบ่ลูก
เออ เอาแล้ว เอาทิปเพิ่นแล้ว สาวบางใดเนี่ย ตีนไก่ไปเสิร์ฟเพิ่น
กินเลย
พ่อจินอยู่พู้น พ่อจินนะ
เอ๊ะ สาด สาด สาดกระปื้น
กินนำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ยามแลง
เออ กินข้าวแลงนำกันเด้อ
สองถุงเด้อ บ่ได้เอาไปใส่เอา
<laughs> นักเลง นักเลง
ปลา ปลา หาเบิ่งเป็ดปะ
นักเลงน้อย
เบิ่งเป็ดเนาะ
แซ่บนำกันพี่น้อง ฮะ โอ้ ปลาเธอถืกใจน้องมอส
กินหยัง
ถืกใจแล้วเนาะ
ถืกใจน้องมอส ได้หอยใหญ่
หอยใหญ่เลย หอยใหญ่
อ่ะ
เขาไปเอาแล้วขึ้นมากินปลาเผา เอิ้นพ่อนำ
เอาผักบ่ลูก อ่ะ
<laughs> กำลังชุลมุนพี่น้องเอ้ย
สิกินหยัง เอามาดู ติดใจนะมีอยู่
บ่แล้ว ฮอด เอาไปเป่าเอาเฮ้ย
โอ้ย ลงมาแล้ว ไปเอาไปไว้ โน่ เอาเลย ปลามาหมักได้เฮ้ย ตัวกินแล้วก่อน
เทนมาแล้ว มากินไหมพี่เทน
อีนี่ สบายดีครับ
โอ้ มีแต่งานกับงานเลยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้
พันเห็ดนั่นแหละพี่ อยู่ไร
มื้อใดก็ดองเขาเจ้านะ โอ้ย ใคร ดองมดเชนมดเทนนะ
18
ฮะ ที่ 18 บ่ แม่นบ่ แม่นน้องแทน วันที่เท่าใดก็ลูกเออท่านะ ลูกเออท่านะ วันที่เท่าใดดองกันนะ
วันที่ 18
ที่ 18 บ่
มื้ออื่นในร่วมเคย
เออ มื้อฮื้อ โอ้ เขาเจ้าก็มาฮอดอยู่เลยนะ จะว่าถามไว้นะ
เขาขางัวยามมื้อแลงเขา
มื้อใดก็อย่า เฮาบ่แม่นเคย เฮาถ้าไปกินอย่างเดียว
เออ บ่แล้วอะกำมาอ่อนว่ะ
เออ กะหม่องใดเฮาเคย เฮาจังอันไปเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย หม่องบ่แม่นเคยนี่ไปถ้ากินอย่างเดียว
บ่แล้วมื้ออื่นเฮาก็มาเฮ็ดกินคือกัน เคย
ตายโลดบัด
นี่เด้ นี่น่ะ
พ่อใหญ่แบ่นี่ เออ เอาพี่น้องเอ้ย รอดงานนั่นยังงานนี่พี่น้องเนาะ
โตว่าโตรอดบ่
ว่ารอดแล้วได้
เราแฮงบอกค่ารถ
อ๋อ เราแฮงเว้าค่ารถเลย เอาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ค่ารถในไสเราเว้ามื้อกินย่างเป็ดหั่นเด้
แม่นบ่ มันลืมเลยได้ มันหลายมื้อเลย
เอามากำหนึ่งเด้อ
ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ สบายดี